สบายดีพี่น้องกับสบายดียามสวยเด้อพี่น้องสุขุสุคนสุหมองและสุบอนเนาะ FC ทุกท่านที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก วันนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง ยามสวยๆพี่น้องจ้ะ แม่ต้าก็มาจัดส่งบักพริก บักเขือ บักเล่นเนาะ อันนี้มีทั้งบักเขือกับบักเล่น อันนี้บักพริกเฮามาฮอดเฮือนพ่อใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนตาพายแล้ว อีพ่อใหญ่พายแล้ว นี่ อันมีผู้มาเป่านำเพิ่นเนาะ มาปิ่นมาปัวนำเพิ่นน่ะนะ เฮาก็เลยอัน มื้อนี้เฮาก็มาจัดส่งบักพริกพี่น้อง มาจัดส่งบักพริกกับมะเขือพี่น้องเอ้ย อันนี้บักพริก 3 กิโลพี่น้อง 3 กิโลเต็ม เต็มหมัดปากบ่อยากได้เลย อันนี้ถุงละ 2 กิโลกว่า อันนั้นมันถืกจัดส่งให้พ่อใหญ่ตัวนั้น เลยเอาไป 3 โลเลย เพราะว่าอันมีอันพ่อใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อเนาะ เพิ่นสั่งว่าของพ่อใหญ่นะ 3 โลว่าซั่น เฮาก็เลยจัดเต็มเลยพี่น้อง 3 โลเต็ม ที่เหลือนี่สิลงเฮือนแม่ยายเงิงเด้อพี่น้อง ที่เหลือนี่ยกลงเฮือนแม่ยายเงิงนะ 37 โล ทั้งหมดบักพริกเฮา 40 โลพี่น้องจ๋า อันนี้ 37 โล เฮาสิไปลงเฮือนแม่ยายเงิงหมด เฮาก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยเด้อ ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะ คุณป้าหลายๆเด้อที่ซัพพอร์ตเนาะ ซื้อบักพริกบักเขือซอยแม่ต้า ก็เลยมาส่งให้แม่ใหญ่
สวัสดีพี่น้อง
มาฮอดแล้วพี่น้อง
เออ มาฮอดแล้ว ของแม่
ยังบ่เห็นได้แม่
ไอ้เขาออกไปแล้ว ไห้นึงนี่แม่กับเขาเงินขั้วไหวเลย
ยันมีหม่อง
ออกไป 10 นาทีเจ้าก็มา
เขาไปทางใดเขาเมือ
จักบ่พ่อใหญ่
ยันเมือพี้ ไปพี้ เออ แม่น หักสวนกันมานี่ยังบ่เห็น
ใจดีเอามาให้อีพ่ออีแม่
เออ
แม่นบอกแม่ใหญ่หรือพ่อใหญ่ แม่ใหญ่ใจดี
แม่น
เอาบักโพดมาให้ อีเมืองนอก
อ๋อ แม่น
เอามาให้ อันนี้ได้ฉันแม่ใหญ่ใจดีบ่ลืมนะ
แม่น คุณป้าเพิ่น
เออ ป้า
ขอบใจเพิ่น
ขอบใจเด้อ แม่ใหญ่ใจดีก็ดี ให้มาก็ดี บ่ลืม บ่ถิ่มบ่ปาก็ดี
แม่น
เพิ่นแล้วก็
เพิ่นอันซื้อ เพิ่นน่ะซื้อซอยเฮา แต่เพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ มาส่งให้เจ้า แล้วก็เฮือนแม่ใหญ่เงิง เฮือนแม่ใหญ่เงิงน่ะ อันเพิ่นให้แม่ใหญ่เงิงตากให้แน่ เพิ่นสิมาสงกรานต์แหละ
แน่
เพิ่นสิอันเอาเมือให้แม่เพิ่นแน่ อยู่ทางเมืองไทยเนาะ เพิ่นสิมา
ขอมุกขอบใจ
อันหลายๆ ยามลูกยามแม่เพิ่น
มากก็ลืมลืมคุณ ขอให้คืนกลับไปเงินทองก็ดี สุขให้มา
เฮาก็จัดส่งเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
การงานก็บ่ให้ตกบ่ให้ต่ำ
แม่น
ให้ขึ้นยิ่งกว่าเก่า
พ่อใหญ่นะมีแต่ว่าสิยาซานหักอันซานอยู่คู่มื้อพี่น้องเอ้ยกระตา
ของเพิ่นแล้ว
ป้าด หอยยับย่างอยู่พุ้น แม่น
เพิ่นแล้วนั่นนี่นะ
หอยยับย่างอยู่กะตา
ย่างอยู่นั่น นั่น ขอบใจหลายๆ อยู่ดีมีแฮง
สาธุ ให้บุญหลายๆ
ให้มือขึ้นนะลูกเด้อ
เป็นสะพานเงินสะพานทองก็ให้อยู่ดีมีแฮง
สาธุ
ขึ้นเงินทองให้ไหลมา เงินให้ไหลนองทองให้ไหลมา
สาธุ
บ่ให้ขาดให้เขิน
กระเป๋าเจ้าอย่าสู่แป้นเด้อลูกเด้
โอ้ย สาธุแหละ
พรปากพ่อ
แม่น สมพรปากอีพ่อใหญ่เด้อ
แม่น พ่อใหญ่ให้พร
เฮาก็สิจัดอันส่งให้พ่อใหญ่แล้ว เฮาก็สิลงจัดส่งเฮือนอีแม่ใหญ่เงิงอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันเก็บเมื่อวานนี่จนมืด เห็นบ่จักมาเด้อ <laughs> ว่ามืดยังอยู่สวนมันบักพริกอยู่สิว่าได้จ้ะพ่อ
แบ้เขามากินยังบ่เห็นหนูบ่
แบ้มายังบ่เห็น <laughs> มาแต่ก้มไผก้มมันสิว่าได้จ้ะ
เออ
คนละไฮ่เนาะ อันพ่อเพิ่นก็กับนิดไฮ่หนึ่ง
เออ
เฮาก็กับมิดไฮ่หนึ่ง คนละไฮ่ก็ก้มไผก้มมันแหละเฮ้ย
ของข้าวเก็บเนาะ
ห้อยเผาเมามันสิค่ำ บัดง่อย เขาขึ้นมาแต่ตึกแฮ เอ้า แบ้มาฮอดสวนแล้วว่าซั่น ฮีบแล่น โอ้ย ว่าจะแม่นสะอาด เออ
ยังบ่เห็น
แม่น มันหาก็มาฮอดบักถั่ว
ให้โชคคนอีกเด้อ อีหยังก็ปลูกหยังเดี๋ยวนี้
ปลูกบักแตงแม่
น่ะ
มันถอกลงคุ้มเดียว
คุ้มเดียวเบิดบัวหนึ่ง
โอ้ย เบิดบัวหนึ่งมันก็บ่ออกไปแล้วบ่ต้น
ออกแล้ว กำลังออก
แม่ ยาวพี้แล้วบ่ลูก
ได้ 4 มื้อ บ่นะก็ปลูกได้ 4 มื้อ หาก็ออกพ้นคันนี่แหละ
นี่สองข้อมือ
แม่น หากำลังเป็นกระแต
หาก็ไว้อยู่ดอก เดือนหนึ่งบ่
สิประมาณนี่แหละแม่ เดือนหนึ่ง เดือนกว่าสิบ่ได้เก็บบ่
กินหมาก
คันถามมันเป็นได
อ้าว คันบ่ปาน้ำ
ห้อยก็เจ้าว่าปลูกยามแล้งมันบ่อยากเป็นเนาะ
เออ
ก็หากลองเบิ่งซื่อๆ ได้นี่นะ
เออ
ปลูกหยังนี่
ปลูกหมากแตง
ไว้สูบ
เป็น
ลองเบิ่งว่าจักสิได้กินหรือบ่
ลูกเอ้ย เป็นคือเก่า ปุ๋ยเฮาใส่ ฝุ่นเฮาใส่
แม่น ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว แล่นเข้าฮ่มหากบ่วิด <laughs> แล่นเข้าฮ่มหากบ่วิดพี่น้องเอ้ย มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย เฮือนแม่ใหญ่เงิง แดดแดด เฮาก็มาแต่โดนเติบแล้วแหละ มาผัดกระเจ้าผัดอันเอิ้นอันน่ะ
สบายดีพี่น้อง
มาแวะเฮือนพ่อใหญ่ มาผัดกระเจ้าให้อันห้อยอันน่ะให้เบิ่งหั้นเด้ อันพวกกระเจ้าสิเฮ็ดอัน
โอ้ ห้อยให้เขาเบิ่งแล้ว
แม่น
เขาเจ้าสิฉลองส่ง
ฉลองไทยเด้
เท่าเลยสิเมื่อไหร่
บ่
แล้วฉลองส่งพี่ไทย
ส่งไทยเด้
โอ้
ดอกไม้ดอกตอกอีหยังแหละ อันที่อันเฮือนหอนะ เฮาให้มาหาอีพ่อสอนเฮ็ดว่า เฮาก็เฮ็ด เฮาก็ใช้เวลาเนาะ เฮาก็เลยว่า เออ ให้ไปหาอีแม่สอนเด้อ ว่ามาเฮ็ดให้อันเฮือนหออันนี้ป้า เพราะว่ามันเพื่อสิได้เด้ มันใช้เวลาเนาะ เฮาก็มาเวียก เฮาก็เลยว่าห้อยให้เบิ่งแต่ดอกไม้ แล้วก็เลยว่า เออ อันต้นนั้นน่ะ ไปหาพ่อสอนมาเฮ็ดให้อะว่ะ
เออ
เอามาขนหมากพริกกันพี่น้องเอ้ย ป้าดโต สิพากันเก็บ ปิดขวัญ
ปิดขวัญเลยพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง ขอขอบใจลูก
เจ้าเฮ็ดผิด
หลายๆ เด้อเนาะ
ใจผู้ซื้อให้
เออ สู้เด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพแข็งแรง
มีโชคมีลาภ
แม่ 40 โล หมากพริกนะ
ป้า
40 โล แล้วมาแยกให้อีพ่อใหญ่น่ะ 3 โล
โอ้
แล้วมาเจ้านี่ 37
โอ้
เพิ่นให้พ่อใหญ่น่ะ 3 โล พอได้ให้ลาวกิน
เด้อ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีแหละ ให้เจ้ามั่นให้เจ้า
สาธุ
สุขภาพแข็งแรง
ลม
ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา
สาธุ ยังตกบาดนี่
ลมเด้อ
ลมเด้อ ลมมา
หัวขาด มึงดู เจ้าเลี้ยวไปดู แม่นนั่นแหละ หาสอนเราให้เป็น
แม่น แม่น ให้พ่อสอนเพิ่นเฮ็ดให้ ยายเงิงเพิ่นสิตากว่าซั่นได้นี่นะ
เออ ตาก สังกะสี
แม่น คันมีสังกะสีน่ะ ตากใส่สังกะสีป้า แห้งไวอยู่ได้
สังกะสี
เออ ตากใส่สังกะสีน่ะแห้งไวอยู่ อันยังเพิ่นสิเฮ็ดเสาทางใดอีก เฮือนทางใดอีกน่ะ
นี่เด้ นี่สิต่อไปในนี่แหละ
เออ
สิต่อไปในนี้
ต่อเฮ็ดเฮือนครัว
โดย สิเฮ็ดเฮือนครัว เทื่อลางเทื่อกะบ่อยากขึ้นเฮ็ดเทิงกะเฮ็ดอยู่ลุ่มกะได้ คันเฮ็ดแล้วหั้นนะ
แม่นๆ
จักยามใดแลมันจักสิแล้ว ปีนี้เพิ่นว่าบ่ได้หลาย กะให้มุงเมี้ยนซื่อ
หมากกล้วยเพิ่นก็สิได้ตัดแล้วเนาะ
เออ
<laughs> สวนหมากกล้วย
ก็สิได้ตัด
เออๆ บ่ตัดแต่ต้นลำไยเนาะ
โดย
เสียดายมัน
โดย เออ ต้นลำไยนี่ป้าเมี้ยนหั่นก่อน ต้นลำไยน่ะ
แม่น แต่มันได้กินหมาก
สิได้เอาออก เออ
แม่น
เพื่อว่ามันได้กินหมากได้ เฮือนมันก็บ่ฮอด
บ่ฮอดพุ้นดอก สิอยู่ใน
บ่ฮอดดอก
สิอยู่ในอันต้นกล้วยนี่แหละ
เออ ดีเอาเมี้ยนเฮ็ดห่มเลย
ที่ขวดตากก็ได้ดอกนี่ ตากแถวนี้ก็ได้เด้ป้า เอาสังกะสีมาลงเลยตาก
เออ เอาสังกะสีมาลงนี่
ตามระเบียง
ดินซีเมนต์เนี่ยแห้งไว้มันฮ้อนเนาะ
แม่น แห้ง
แม่น
มันแหมเด้
พอดีสุกเลย
เอ้า พอดีสุกเลยอีว่ะ
ขอบใจหลายๆ เด้อ ผู้เป็นหัวสะพานบุญก็ให้อยู่ดีมีแฮงคือกัน
สาธุ
สุขภาพแข็งแรงคือกัน ให้ร่ำให้รวย
เก็บ
ให้เงินไหลนองทองไหลเข้าคือกัน
สาธุ เก็บแล้วเมื่อวานพอดีมืด
เออ
เอิ้นเขาบังคับไปเก็บซอย
อยู่ดีมีแฮง เทิงผู้ขายเนาะ เทิงผู้ซื้อ
สาธุ
ร่ำรวยเบิดทุกคน
ຂໍໃຫ້ໄດ້ບຸນຫຼາຍໆເດີ້ປ້າເດີ້ ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ ຢູ່ດີມີແຮງ. ເຮັດກະເຮັດລະເຮັດການກໍຂໍໃຫ້ເຮັງໆປັງໆເດີ້ປ້າເດີ້.
ກະມີແຕ່ຜູ້
ມີໜ້າທີ່ການງານ ມີຄົນຮັກຄົນແພງ.
ແມ່ນ.
ມີຄົນນັ້ນ
ເອີ ອັນຢ່າ
ຊ່ອຍຄົນສູ້
ກິນໂລດລູກ ຢ່າໄປຊີ້ດິນຢູ່ໄດ້ ມຶງວ່າມັນບໍ່ແສບບໍ່? ມຶງວ່າມັນບໍ່ເຜັດບໍ່ຫຳ?
ເຜັດຂະໜາດໃດ?
ຈັກໄຮ່ກໍ
ຂອງແມ່ອ້ອຍນະກໍ 2 ໄຮ່ ກໍລາວກໍເກັບຂາຍໃນບ້ານນີ້ແນ່ ເຂົາເຈົ້າສັ່ງ ແລ້ວກໍ
ໝາກໄປແລ້ວ.
ແຕ່ກໍຍັງຫຼາຍຢູ່ດອກ ລາວກໍຍັງປະມານເຄິ່ງບໍ່ແຫຼະ.
ໂອ້.
ຂອງແມ່ມີນະທັນໄດ້ສຸກ ຫາກໍເລີ່ມສຸກ ແຕ່ໝາກເຫງົາເພິ່ນປູກນຳຫຼັງ.
ໂອ້.
ແລ້ວກໍຕາກໄວ້ນຳ ແລ້ວກໍໂຕມັນບໍ່ໄດ້ຂາຍກໍຕາກ.
ເອີ ເອີ ເອີ.
ຕາກໄວ້ ເພິ່ນວ່າຄັນນະກໍຜູ້ແລະຍາມມັນນາກໍຍາມນາ ຄັນມີຜູ້ຊື້ກໍຊິຂາຍໝາກແຫ້ງເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້.
ມັນກໍເຜັດຢູ່ບໍ່ແມ່?
ເຜັດໄດ໋ແມ່ ປີນີ້ນະເຜັດ ບັກພິກນະ. ຍອມຮັບເລີຍເຜັດ.
ເຜັດ.
ອີແມ່ໃຫຍ່ຍັງວ່າຕຳແຈ່ວຫ້າໝາກ ປູ້ ເຜັດລາວວ່າ. ໝາກພິກປີນີ້ເຜັດອີ່ຫຼີ.
ແລ້ວເຮົາຊິຕາກແຖວນີ້ແຫຼະ.
ເຮົາປູກປີກ່ອນນະ ປີກ່ອນໆນະບໍ່ເຜັດ ບັກພິກນະ ປີນີ້ນະ ປາດ ບັກພິກເຜັດ ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ນີ້ສີ່ຫ້າໜ່ວຍນີ້ເຜັດ.
ໂອ້.
ໜ່ວຍດຽວຍັງເຜັດເລີຍ.
ເຜັດເລີຍ ເຂົາຕຳແຈ່ວຫັ້ນນະ ກໍແຊບເຜັດຄືກັນ. ຕຳແຈ່ວໝາກເລັ່ນເດ້.
ແມ່ນ.
ໝາກເລັ່ນຢາກເບິດຊຸດແລ້ວບໍ່?
ຫ້ວຍແລ້ວປ້າ.
ໂອ້.
ມັນເກັບແຕ່ເຫິງແຫຼະເນາະ.
ເອີ.
ແມ່ນ.
ໝາກດິບມັນແຫຼະ ມັນຢາກໄປກິນເຫິງ.
ຫ້ວຍແນ່ແລ້ວ.
ປີນີ້ບໍ່ມີກິນເຮົາໝາກເລັ່ນ.
ບັກເລັ່ນ ໂອ້ຍ ຫວ່າງຫັ້ນເນາະ ຊ່ວງມັນຄຸ້ມໆນະ. ຫວ່າງອັນ
ບໍ່ແມ່ນແລ້ວ ໝາກເລັ່ນເຮົາຕຳໃສ່ໝາກຫຸ່ງ ແກງໃສ່ຂຽດກໍແຊບ.
ແມ່ນ.
ແກງໃສ່ປາ.
ແມ່ນ ມັນສົ້ມ ຫາກສົ້ມຊິຫວານໆເນາະ ມັນບໍ່ສົ້ມ
ສີຫວານໆ
ມັນບໍ່ສົ້ມຄືໝາກນາວ.
ເອີ ມັນບໍ່ສົ້ມປ່ຽວ ສົ້ມພໍດີແຊບ ວ່າຊັ້ນຊະ.
ມີຢູ່ບໍ່ດິບ ມັນດິບກວ່ານີ້ ທີ່ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອີ ໄປເອົາມາແຕ່ໃສ?
ສາວແປເພິ່ນແກ່ມາ.
ເອີ ລາເລີຍພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝາກເບິ່ງຝາກຊົມ ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ເດີ້.